ทุกใครบ้างที่ไม่อยากมีทุกข์
ผมครับผมผมเงียบไปเลยไป
เฮ้ยใครๆเขาก็อยากพ้นทุกข์กันทั้งนั้นแหละครับ
ทุกออกละทุกออก
เฮ้ยพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าไม่จริงเด็กๆสมัยนี้อาจยังไม่เจอทุกข์งั้นผมจะพาไปรู้จัก
สวัสดีครับผมชื่อทุกครับทุกซ้ำแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่แสดงแล้ว ไหนพี่บอกผมว่าจะไม่เล่นอะไรเจ็บตัว ผมไม่เอาค่าจ้างก็ได้นะ อ่าพี่ให้บวกเป็นการขอโทษนะนี่นี่อ่ารับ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 ไปรับไปรับไปเป็นไงครับเมื่อกี้แหละทุกข์ของจริงไม่พอใจไม่สบายใจทุกข์ใจนี่แหละทุกข์จริงๆเอาล่ะเรามาเบิ่งคอมเมนต์กันดีกว่าว่าคุณผู้ชมมีวิธีจัดการทุกข์อย่างไรบ้าง เปิดประตูบ้านให้ทุกข์ออกเออจริง
เอ๊ะเอ๊ะไม่ต่อไปเอามาบัง
ดูอนิเมะสักสองสามเรื่องครับจะทำให้หายทุกข์มีความสุขและเกิดความรักใช่ครับ
โดยเฉพาะแอนิเมะ
อ่าหมายถึงโดเรมอนครับผมผมดูโดราเอมอนครับ
อ๋อตอนสวรรค์ชั้นเจ็ดใช่ไหมครับ
สวรรค์ชั้นเจ็ดสวรรค์สวรรค์ชั้นเจ็ดอะไรแล้วตัวละครอะไรน่ารักจริงๆ
โอ้ย
อะไร ผมแค่ดูการ์ตูนเฉยๆผมจะไม่ทำอะไรเลย
เราเราทำไมทิชชู่เยอะอย่างนี้ฮะทำไมทิชชู่เยอะอย่างนี้
ผมเป็นหวัด ทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้ทำอะไรที่ไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็สบายใจและไม่ต้องมีความทุกข์แล้วครับจริงครับแต่สุขของเราต้องไม่ใช่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยนะ
เด็กดูอยู่เด็กดูอยู่อ่ะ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 บอนนี่บอนนี่เพื่อนเป็นยังไงบ้างเพื่อนบอนนี่เจ็บไหมเพื่อนเจ็บตรงไหนไหมเพื่อน
เพราะฉะนั้นผมจะคืนความสุข ผมจะมามอบสิ่งที่ให้คุณมีความสุขนั่นก็คือหมวก ที จี เอ็ม ที
ปั๊บปิ้ง <laughs> นี่มันโฆษณานี่
เงียบปากไปทุกเงียบปาก
ไป
หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook แอท LeePungg ที เอ็ม ที นะครับใส่แล้วสุขสบายแน่นอน
ของเขาดีจริงเซรับประกันว้า
เอาล่ะเข้าสู่ช่วง
ตัวอะไรอะน่ารักจัง
คุณจะทำอย่างไรเมื่อมีคนมาขโมยของของคุณไป ตอบกันมาเยอะๆนะครับรายการนี้ไอ้รายการนี้จะมาสัปดาห์ละครั้งนะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้ด้วยนะครับไอ้
กดไลค์กันเยอะๆกดไลค์กันเยอะๆนะครับตอบกันมาเยอะๆด้วยไอ้